สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่นการ์ดตำนานภูตผีเสื้อไอริสนะปะเราไปดูความสามารถของการ์ดนี้กันนะครับผมความสามารถที่หนึ่งนะเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คนะก็จะมีโอกาสนะครับ84 เปอร์อัญเชิญดอกไม้นะถ้าอัพเต็ม30เนี่ยจะอัญเชิญที่85 เปอร์นะครับเมื่อเรานะครับตกที่ดอกไม้นะก็จะสุ่มอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่เรา1คนนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตกที่ดอกไม้ก็จะถูกบังคับจ่ายเงินจากนั้นก็จ่ายค่าบันทางให้เรานะครับผม มีป้องกันขโมย marble 60 เปอร์ให้แล้วก็มีนะครับยกเลิกการปิดผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามนะความสามารถที่1เนี่ยมีอัญเชิญดอกไม้มีป้องกันขโมย marble แล้วก็มียกเลิกการล็อกตัวนะครับผม มาต่อในความสามารถที่2นะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อสร้างแลนด์มาร์คก็จะมีโอกาส 60 เปอร์ที่เราจะได้แลนด์มาร์คด้วยนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ15 เปอร์นะครับเมื่อตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างนะก็จะมีโอกาส 70 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนจากนั้นก็เคลื่อนย้ายพายุผีเสื้อไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของฉันภายในแถวนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกที่ฉันก็จะมีโอกาส 65 เปอร์ทำลาย marble นะความสามารถที่2เนี่ยมีโดรกปี้มี โซ่ตรวนแล้วก็พายุทรายแล้วก็ยังมี ทำลาย marble ด้วยนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกที่เรานะ ส่วนความสามารถของอัญมณี costume original ของภูตผีเสื้อไอริสนะทุกโอกาสเจอเต่าของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส70 เปอร์ ได้รับเอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญในระยะที่เราทอยเต๋าได้ออกนะครับผม เซตจะเล่นก็มีนะครับ หมวกโล่ซุปเปอร์นะที่นี้นะครับเป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งมีชาร์จโล่ทองส่วน off เนี่ยเป็น off ป้องกันการขังคุกนะครับผม จีที่2นะเกาะลอยฟ้าเพชรนะที่นี่นะครับมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp นะส่วน off เนี่ยเป็น off กันวิก7เปอร์ใช้ได้1ครั้งนะครับผม จีที่3นะขาปิบาล่ากุหลาบต้องสาบที่นี้นะครับมีเชิญมีเอฟเฟกต์กุหลาบมีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถว ส่วน off เนี่ยเป็น off ตกเมืองแล้วก็ได้เงินคืนนะครับผม และก็จีที่4นะครับอุปกรณ์เขียนแบบ สีทองของราชาที่ถูกเนรเทศค้างคาวนะที่นี้นะครับมีแปลนก่อสร้าง มีเนเทศใช้ได้2ครั้งแล้วก็มี ล็อกเมืองปูนนะครับส่วน off เนี่ยเป็น off สลับหลุมดำนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภูตผีเสื้อไอริส มันจะเก่งหรือเปล่านะ ไป เรา ไปลุยกันเลยนะครับ ผมเนี่ย เล่น แชมเปี้ยนลีกค้างไว้ที่5 win นะเดี๋ยวมาดูกันว่าอีก4 win น้องจะ สานต่อให้ได้9 win ได้ไหม มา เจอกับ
มาดูกัน
เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรนะ ว้าวหอมเตะ หอมสาบหอมขังคุก โอ้โหยังตึงเลยทุกคน คุณก็เคยแพ้ อย่า หำตรง <laughs> ไม่ใช่ โดกปีติดนะ จากการ์ดนะครับจากการ์ด เบิร์น12ไปนะครับผีเสื้อเปลวไฟมา แปนติด ยังไงเอ่ยโดนกระปี้ติดนะโอ้เอาเรื่องเลยนี่เนี่ยโดนกระปี้เนี่ย ถอยก้าวไปนะครับ เกาะลอยฟ้า80 เปอร์ไม่เดินหน้าถอยหลังนะเดี๋ยวเราจะ ถอยนะครับถอยลงแท่นเลย
12
อ๋อ ด่านเนี่ยเป็นด่าน arena นะปกติเนี่ยมันจะเป็นด่านเคฟูดเนาะ
กรุณาเลือก
เปลี่ยนกลับมาเป็น arena นะไปกลับเมือง เกิดอะไรขึ้น พายุทรายแห่งความฝันจากนั้นตกดอกไม้อัญเชิญนะครับอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมา ตกที่ดอกไม้บังคับจ่ายเงิน เสียการ์ดไปนะ ป้องกันขโมยมาเบิ้ลออกนะคือเมื่อกี้ ผีเสื้อตกเปลวไฟใช่ไหม แต่ว่า ป้องกันขโมยมาเบิ้ลของการ์ดเราออกนะเมื่อกี้เนี่ยเอฟเฟกต์ ไอ้นี่นะลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญออก จากนั้นอ่ะเราก็เลือกกลับเมืองไหนดี เอาเมืองนี้แล้วกันเนาะจะได้ลุ้นขังคุกด้วยปั๊บอัญเชิญนะ บังคับจ่ายเงิน เมื่อกี้อ่ะก่อนหน้านี้ พายุทรายออกปะ <laughs> ดูไม่ทันอ่ะ
ฉันคือสุดยอด
มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สุดสาครนะ สุดสาครนี่ยังตึงเลยนะครับ ใส่หมวกราชาที่ถูกเนเทศมาใส่ เพชรสีน้ำเงินโล่ซุปเปอร์มา
แรกทอยลูกเต๋าเลย
เกาะลอยฟ้ากักขัง อะไรเนี่ย ราชาที่ถูกเนเทศหมัดหุ่นเลกาเหรอโอ้โหอย่างตึง <laughs> โอ้จะรอดไหมเนี่ยฉัน จะรอดไหมเนี่ยโอ๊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 ย เบิ้ลลูก เอ้ยยังดีที่เบิ้ลได้นะ หมวกชาร์จโล่หน่อยหมวกไม่ชาร์จโล่นะ เคลื่อนย้ายไปแถว วางเมืองก่อนปั๊บ
ตาฉันแล้ว
เอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญออก ติดนะครับติด เบิร์นไปวันลูก เบิร์นได้นะครับเบิร์นได้ หาที่หลบเนี่ยเราเนี่ย <laughs> เคลื่อนย้ายไปแถว
ที่ที่จะย้าย
ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
มาเฮ้ย เอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญออกดีอยู่นะ เรามี warp นะปั๊บ พายุทราย ไม่ใช่พายุทรายดิพายุผีเสื้อ สร้างนี่ไหม ไม่สร้างแล้วกัน คือสร้างแลนด์มาร์กก็ได้นะ สร้างแลนด์มาร์กก็ได้เนี่ย
12
แต่เราไม่ได้สร้างนะ ไปแล้วนะครับสุดสาครแปนติด
สร้างแลนด์มาร์ค
เกิดอะไรขึ้นโดนก๊อปปี้ติดนะ เขาอัญเชิญเงือกนะครับ
12
เงือกระเบิดเราเสียโค้งป้องกันไปนะ ใจเย็นลูกใจเย็นมับล็อกตัวไปทีนึง ขโมยมาเบิ้ล 29M โอ้โหแพงมาก ขาแตก แป้นไม่ติดนะจะเพิ่งถอยกลับหลังแปลงหน้าก่อนเพื่อน อ้าวไม่มีอะไรใจเย็นวาร์ปเนี่ย วาร์ปนะ ไม่กันขโมยมาเบิ้ล อู้ กันขโมยมาเบิ้ล อีกสองครั้งใจเย็นใจเย็นโอ้โหล้มมาลาย
โอ้ยเกือบชนะแล้วชี
มา เจอกับสุดสาครนะคนเดิมมะเนี่ย
มาดูกัน
เซ็ตคุ้นตาเหลือเกิน ที่เราถอยคนแรก ถอยคนแรกนี่นาย
เย้ได้เลย
โอ้ยถอยก่อนอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชมเปี้ยนลีก
ฉันได้ถอยก่อนอีกแล้ว เกาะลอยฟ้าเพชรเดินหน้าถอยหลังนะ ลบสิ่งติดตั้งและอัญเชิญออกนะครับ เราจะหลบไปยังไงดีเนี่ย ทำไงเราจะรอดเนี่ย
12
ไม่วาร์ป ชาร์จโล่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แผ่นติด พายุทรายมาฟาบ
แลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไร <laughs> ไม่งั้นแหละ
2 เลือก option พิเศษ
เคลื่อนย้ายไปในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จะกันยังไงดีอ่ะประเด็นเนี่ย ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
เคลื่อนย้าย อันนี้นะผีเสื้อเมื่อกี้ ผมหมายถึงเคลื่อนย้ายผีเสื้อนะไม่ใช่พายุทรายนะ
7
หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อนวับ ปิ่นแดงฉันหวังว่าจะรอดนะลูก
จะย้าย
ปั๊บ เส้นทางเปลวไฟมา ขอ12ไป
2
ขอ12กับหลังนะ โอ้แปนก็ติดไวมากนะคือถ้าแปนก็ติดไวอ่ะ
แลนด์มาร์ค
เขาก็จะได้อัญเชิญเงือกไงพออัญเชิญเงือกปั๊บเราก็เสียโคมป้องกัน ยังไงเบิร์น2ไปนะ
2
อ้าวเปลวไฟไม่มา ล็อกตัว เปลวไฟมา
7
ถอย7ทีนึงโอ้ถอยแม่นด้วยนะ ซับโอ้ย
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะไม่กันอีกแล้ว ตาที่แล้วป้องกันขโมยมาเบิ้ลไม่กันนะรอบนี้ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่กันนะ ยอม
ไม่นะ โอ้ยเกือบ
เจอกับสุดสาคร
กันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว้าวสายเตะนะ เตะมาร์กเรียกโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะ มี buff ปะเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นคนที่สองนะ คือเราได้เล่นคนแรกสลบไปทั้งสองเกมเลยนะ ขอดู buff ก่อน มี buff เปล่าไม่มีนะ
2
buff สุดสาครเนี่ยเหมือนจะมีสาบกับเชิญเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คนเนี้ยเขาไม่มี buff นะ
2
แปนไม่ติด ถอย9กับหลังไป warp ปะเนี่ย warp
สร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวก็ปีติดนะ เอฟเฟกต์ลบสิ่งติดตั้งไม่ติดนะครับเดี๋ยวเราจะทอย12ไปเลย ได้
12
warp ไหมยังไม่ warp นะ warp
พิเศษ
ไปแดงฉัน
การเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตกเมือง
ใช้การป้องกันไหม
<laughs> ป้องกันขโมยมาเบิ้ลไม่ออกนะแต่ไม่เป็นไร พายุทรายมามับอัญเชิญ มาเปล่าอัญเชิญนะครับ ปั๊บ ตกที่ดอกไม้บังคับจ่ายเงิน การ์ดบิน บัตรเชิญนะครับบัตรเชิญ
ฉันแล้ว
โอ้ยก่อลอยฟ้าไม่ติด
Double 12
ยังไงเอ่ยแป้นติดนะ พายุทราย เอ้ยไม่ใช่พายุผีเสื้อ
แลนด์มาร์ค
ตกปั๊บอัญเชิญไหมเนี่ย เหมือนอัญเชิญออกนะแต่ว่าเขามีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญนะการเคลื่อนย้ายอัญเชิญเขาออกนะ เดี๋ยวเราจะ วาร์ปไหมวาร์ป ถ้าเราไปลุ้นขังคุกลุ้นอัญเชิญวัดเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มา ปั๊บเกิดอะไรขึ้น พายุทรายเกิดอะไรขึ้นขังคุกใช่ไหมเนี่ย อัญเชิญเฮ้ยเชิญด้วยบัตรเชิญ ตกที่ดอกไม้บังคับจ่ายเงิน
ยอด
หล้มอะไร เกือบล้มเขาไม่ได้นะ
สุดยอดนักลงทุน
มา เจอกับ ผีเสื้อนะ
ใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
<laughs> ผีเสื้อครับโคตรตึงเลย พร้อมโจมตีแล้ววันนี้ เรา เก็บเบิ้ลไว้ก่อน แล้วก็ ถอยให้เบิ้ลนะเบิ้ลนะลูก ยังดีที่เบิ้ลนะ
12
มีวาร์ปฝ่ายตรงข้ามมีบัตรเชิญไหมเนี่ยเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามไม่มีบัตรเชิญ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ฝ่ายตรงข้ามไม่มีบัตรเชิญ เบิ้ลลูก
12
วาร์ป แผนติด
ตาฉันแล้ว
พายุผีเสื้อไม่ติดนะ ลบ <laughs> ลบไปนี่ออก เฮ้ยระเบิดลงโอ้มั่วแล้วผมเนี่ย
5
ไม่วับ
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
เคลื่อนย้ายไปแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ แต่เราไม่สร้างนะ เสื้อปิดเสื้อถอย12มา วางเมือง
สร้างแลนด์มาร์ค
ลูกกระปีไม่ติดโอ้ผีเสื้อสายดูดนะ เดี๋ยวไฟมา ถอย12แม่นด้วย
2
วาร์ปไหมเนี่ยไม่วาร์ปนะ แหวนติดโอ้ยโคมกัน2ชั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
เกิดอะไรขึ้น กันสาบเหรอกันสาบติดเหรอสต็อปมาดูที่นึงติดหมวก บังคับจ่ายเงิน
ใช้การ์ดป้องกันนะ
135M
การ์ดป้องกัน
ยังไงเอ้ยเหนียวไว้ลูก ดูพี่นึง ใจเย็นหมวกยังเพิ่งหลุด เปลวไฟมานะ ถอยก้าวไปผมว่าโดนดูดแน่เลยอะ กันขโมยมาเบิ้ลนะ เหนียวไว้ลูกโอ้โห โอ้ อย่าเพิ่งดูด โอ้โหดูดด้วย พอจ่ายปะเนี่ยประเด็นน่ะ โอ้ตังไม่พอจ่ายนะคือเมืองแพงไม่พอที่จะขาย ได้แค่7วินโอ้ยถอยก่อนสลบด่านนี้ อยู่ยากจริงนะ <laughs> โชคไม่เข้าข้างเลยปิดเสื้อฉัน อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับภูตผีเสื้อไอริสนะคือการ์ดมันก็เก่งพอตัวแหละเพียงแต่ <laughs> ได้ทอยคนแรกเฉยทอยคนแรกก็รอดยากครับเพราะว่าด่านมันไม่มีอะไรปกป้องเราเลยนะ อ่ะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย